เอาละครับก็ขอโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาฟังคลิปนี้ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมคนดีคนเก่าคนเดิม Yahato เอง ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับผม ถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีผมถึงมาแนะนำซีรีส์เนี่ยก็เพราะว่าไม่กี่วันก่อนที่ผมหายไปเนี่ยผมได้ไปติดซีรีส์เรื่องนี้เข้านะครับ คือมันมีพี่คนหนึ่งที่ป้ายยาผมมานะครับ แล้วผมก็ดูไว้สักพักมันก็ติดยาวเลยนะครับ แต่ตอนนี้ถึงจะดูไม่จบก็เถอะนะ ดูได้ประมาณสามตอนเองนะครับ ตอนหนึ่งแม่งก็เกือบชั่วโมงแล้วอะใครก็จะไปดูจบอะก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าปาฏิหาริย์โลกนี้ที่มีเธอหรือ Perfect World นั่นเองนะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ฉายใน Netflix นะครับผม ก็สามารถไปหาดูกันได้ คือมันสนุกมากๆ เป็นซีรีส์ดราม่าอีกเรื่องนึงที่ผมดู ปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบดูซีรีส์เท่าไหร่นะครับ แต่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมขอเป็นข้อยกเว้นกันแล้วกัน ซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีครบเลยครับจะเป็นดราม่าหรือแม้กระทั่งความอบอุ่นจากคนสองคนนะครับ ปาฏิหาริย์โลกนี้ที่มีเธอเป็นซีรีส์ที่ฉายใน Netflix มีทั้งหมด สิบ ตอนนะครับ ตอนหนึ่งก็อยู่ที่ขั้นต่ำประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แต่บางตอนก็ถึงชั่วโมงหนึ่ง ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับใน Netflix เรามาที่เรื่องย่อของซีรีส์เรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ พระเอกของเราอิซึกิ ผู้ที่เป็นรักแรกของนางเอกคาวานะ แต่เธอเนี่ยก็ไม่เคยบอกรักและไปขอคบ เพราะพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ popular มากๆ แถมยังเป็นนักบาสในโรงเรียนที่โคตรจะเท่โคตรเก่ง ที่สำคัญคือพระเอกคนนี้เนี่ยมีแฟนแล้ว ความรักของนางเอกจึงได้หยุดไปแค่ตรงนั้นเป็นเพียงแค่การแอบรัก สิบ ปีต่อมานางเอกได้มีโอกาสเจอพระเอกอีกครั้ง แต่พระเอกในตอนนี้กลับเป็นหนุ่มสถาปนิกที่ต้องนั่งรถเข็น เพราะเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุทำให้เขาเนี่ยพิการทำให้เดินไม่ได้ ชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ perfect เหมือนแต่ก่อนแถมยังโดนคู่หมั้นที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลายบอกเลิกอีก เรียกได้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยพลิกผันจากเมื่อก่อนมากๆ เรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตและความรักของทั้งสองคน ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยครับผมขอแนะนำมากๆเลยก็ลองไปหาดูกัน เป็นซีรีส์ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องญี่ปุ่นอยู่แล้วแหละชื่อญี่ปุ่นมาขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงเลยนะที่ผมอยากแนะนำให้กลับไปดูกัน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดีสำหรับคะแนนที่ผมจะให้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบนะครับตอนนี้ เพราะผมยังดูไม่จบนั่นเองดูแค่สามตอนเอง ก็หลังจากอัดคลิปนี้แล้วก็ตัดคลิปนี้ลงเสร็จเนี่ยก็จะไปดูให้ครบว่ามันจะเป็นยังไงว่าจบดีหรือเปล่า เพราะผมก็บอกไม่ได้กันว่าจบดีไหม ก็นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอมาสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันนะ คลิปนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นคลิปที่ผมทำลงเล่นๆนะครับ เพราะผมอยากแนะนำซีรีส์เรื่องนี้นั่นแหละ เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำคลิปอนิเมะลงเหมือนเดิมให้นั่นแหละนะครับ แต่จะเป็นคลิปอะไรก็ต้องรอกันก่อนนะครับ เพราะคลิปหน้าเนี่ยผมจะไม่จดสคริปต์เลย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ตัวผม Yahato ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ See you ครับ